หลังจากที่ FIFA Online 4 อัปเดต patch ใหม่มาก็ตอนนี้ FP 240 ครับ เดี๋ยวเรามาดู 10 นักเตะไอคอนน่าจับจองมาไว้ในทีมกันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีใครน่าสนใจกันบ้าง ก็สามารถเมนได้ว่าตัวไหนที่เป็นอันดับหนึ่งในใจของทุกคนเมนใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตัวแรกสำหรับผมครับก็เป็นสเตฟานเอฟเฟนแบกครับสำหรับเอฟเฟนแบกนี่ก็เมื่อก่อน FP เพียงแค่ 23 เพียงเท่านั้นครับหลังจากที่อัปเดต patch ใหม่มาก็ตอนนี้ FP ขึ้นมาเป็น 25 แล้วครับสำหรับเอฟเฟนแบกครับก็เป็นนักเตะทีมชาติเยอรมันครับก็ยืนตั้งแต่ CDM CM หรือ CAM กลางรุกได้หมดครับด้วยส่วนสูงที่ 188 เซนน้ำหนัก 88 รูปร่างผอมนะถนัดซ้าย 4 ขวา 5 ครับสำหรับเอฟเฟนแบกราคาตอนนี้ไม่แรงครับ1,400แต่ถ้าใครมีงบหน่อยผมอยากให้กัดฟันซื้อบวก 5 ไปเลยครับก็ประมาณ 40,000M ก็ถือว่าก็ค่อนข้างแรงแหละ แต่ถ้าคนที่เติมพวก Champions Pass อะไรมันก็จะไม่ได้แรงมาก แต่ก็ใช้บวก 3 ก็ได้ไม่มีปัญหา แต่ผมแนะนำที่บวก 5 ไปครับสำหรับสเตฟานเอฟเฟนแบกเนาะราคา 40,000 ครับก็ full บาเยิร์นได้นะ full เยอรมันได้ ค่าพลังครับก็ทักษะมาที่ 5 ดาวครับบวก 5 นะ ผมจะแนะนำที่บวก 5 เป็นหลักครับ มี injury free ครับเข้าปะทะได้ดี ชอบเถียงกรรมการครับ อันนี้สำหรับที่ใช้เป็นกัปตันเนาะส่งไกลได้ดี ยิงไกลได้ดี แล้วก็swerve ส่งบอลได้ดีก็แนะนำครับ แนะนำให้มายืนตำแหน่ง CM หรือ CDM ครับสำหรับสเตฟานเอฟเฟนแบก CAM นี่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่ก็สามารถยืนได้เหมือนกัน ไม่ติดด้วยส่วนสูงที่ 188 เนาะมันก็ชนได้ทุกตัวกันโหม่งได้ ก็ถือว่าเบียดดีระดับหนึ่งเลยครับ เดี๋ยวดูค่าพลังรวมๆครับของเอฟเฟนแบกครับความอึด121 วิ่งได้ทั้งเกมครับ ควบคุมบอล 112 ก็ถือว่ากลางๆครับ เพราะว่าเป็นกองกลางรูปร่างสูงใหญ่เนาะการควบคุมบอลอะไรมันก็จะดีระดับหนึ่งส่งสั้นส่งไกลครับ 117โอ้โหเกือบ 120 มันต้องส่งดีอยู่แล้วแหละสำหรับมิดฟิลด์เนาะสเตฟานเอฟเฟนแบกก็รูปร่างสูงใหญ่ส่งบอลดี ยิงไกล 119 ข้อสกัด 113 ครับ ยืนตำแหน่ง 114 อ่านเกมปฏิกิริยา 115 ครับ ก็ทรงมันก็คือเอาไว้ไล่เบียดไล่ชนไล่สกัดนั่นแหละสำหรับสเตฟานเอฟเฟนแบกถ้ายืนกลางรับคู่ก็จะดีครับสำหรับเอฟเฟนแบกเนาะมันจะออกไปแนวที่กองกลางสำหรับยิงใกล้เข้าปะทะแย่งบอลอะไรประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันครับ ตัวที่ 2 ที่ผมมาแนะนำก็จะเป็น Pavel Nedved ปีก็เป็นไอคอนเนาะก็แนะนำเป็นปีไอคอนแหละ AP 26 ครับ สูง 177 ถนัด 2 เท้าครับน้ำรูปร่างก็ปกตินะหนัก 72 เองก็ยืนได้ปีกกลางรุกหน้าต่ำหรือมิดฟิลด์ก็ได้ครับสำหรับ Pavel Nedved ราคาก็ประมาณ 12,000ครับแนะนำซื้อบวก1มาตีบวก 3 เอง แต่ถ้าจะขึ้นบวก 5 แนะนำให้ไปซื้อเอาดีกว่าครับกัดฟันซื้อเนาะราคา 12,000ครับสมมุติถ้าบวก 5 ก็ 200,000 สายฟรีนี่เอื้อมไม่ถึงอยู่แล้ว สายฟรีนี่ก็ประมาณซื้อบวก1มาตีเองครับทักษะเริ่มต้นที่ 5 ดาวครับ มี Early Cross เปิดบอลด้านข้างได้ดีเนาะ Long Shot Taker ครับ ยิงไกลได้ดี Speed Dribbler ครับ เลี้ยงไกลเลี้ยงบอลได้เร็ว Playmaker ครับ สร้างโอกาสให้เพื่อน เปิดไซก้อยของสนามแล้วก็ Second Wind เล่นได้ดีแม้ทีมจะโดนนำอันนี้ยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะสำหรับ Second Wind โอเคเดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งปีกครับ Pavel Nedved ผมก็แนะนำให้มีติดทีมเนาะสำหรับทีมที่ชอบใช้ ลด FP ในตำแหน่งอื่นไปแล้ว แนะนำให้มีพาเวลเนเวดครับไม่ว่าจะเป็นตัวจริงตัวสำรองแนะนำให้มีครับสำหรับพาเวลเนเวดด้วยความอึดมาเริ่มกันที่ความอึดครับ120 เห็นไหมอันนี้ยังไม่ได้บวกเลเวลนะบวกเลเวลมันก็ต้องบวกเข้าไปอีก 4 แล้วก็เผื่ออยู่ใน full team อะไรอีกสำหรับเนเวดนี่อยู่ full ยูเวนตุสครับตอนแนะนำให้ใช้ความอึด120 นะ speed ต้นความเร็ว 114 ถือว่าเป็นตัวที่ไม่ได้เร็วมาก แต่ก็พอไปได้ครับสำหรับพาเวลเนเวดเลี้ยงบอลติดเท้าระดับหนึ่งครับเลี้ยงบอลดีเปิดบอลดีครับสำหรับพาเวลเนเวดเปิดได้ 2 เท้านะยิงไกลได้ดีโอเคเลยสำหรับพาเวลเนเวดส่งไกลก็ดีจ่ายส่งสั้นส่งไกลได้ดีหมดเลย ก็ค่อนข้างครบเครื่องครับถ้าออกแนวที่ครบเครื่องมากกว่ามันจะไม่ได้โดดเด่นไปทางใดทางหนึ่งครับมันจะออกในแนวของการสมดุลครับสำหรับพาเวลเนเวดยิงส่งจ่ายได้หมดครับสำหรับพาเวลเนเวดก็เป็นตัวอะไหล่ชั้นดีเลยครับที่ต้องเอาไว้มาสวิตช์ปีกองหน้ากองกลางอะไรได้หมดแต่ก็ไม่แนะนำให้ลงไปเล่นตัวรับนะครับสำหรับพาเวลเนเวดตัวต่อไปครับที่แนะนำครับก็เป็นเปาโลมัลดินีครับสำหรับเปาโลมัลดินีก็เป็นกองหลังตัวเดียวสำหรับไอคอนที่ผมแนะนำให้มีติดทีมครับไม่ใช่ว่าตัวอื่นไม่เก่งนะแต่ว่ามัลดินีจะเป็นตัวที่ครบเครื่องและก็เร็วที่สุดสำหรับกองหลังเนาะมัลดินีมันยืนแบ็กได้เซนเตอร์ได้แต่ผมแนะนำให้เอามายืนเซนเตอร์ครับ FP 27 ก็ถือว่าค่อนข้างสูงครับสูง 186 น้ำหนัก 77 รูปร่างผอมนะซ้าย 4 ขวา 5 ก็ฟีฟ่า3นี่ซ้าย 5 ขวา 5 แต่ว่าฟีฟ่า4นี้ก็ซ้าย 4 ขวา 5 ครับจะไม่ได้ถนัด 2 เท้านะ skill move อยู่ที่ 3 ดาวครับมีเข้าปะทะได้ดีครับ power header แล้วก็เล่นลูกผาดโผนได้ดีเนาะราคาตอนนี้ก็ 17,000 ครับสำหรับเปาโลมัลดินี full มิลาน full อิตาลีสามารถใช้งานได้ค่าพลังเด่นๆของเปาโลมัลดินีครับความแข็งแกร่ง 112 ครับ ความเร็ว 115 เป็นกองหลังที่มีความเร็วครับ สปีดต้นความเร็ว 114 115 ครับ ก็มัลดินี่เป็นตัวความเร็วเนาะ สามารถเข้าปะทะได้ดี ใครจับมาก็จะรู้ว่ามัลดินี่ก็เป็นตัวที่ค่อนข้าง วิ่งเร็วอะวิ่งเร็วเวลาโดนกระชากอะไรมันค่อนข้างตามทันครับ ค่าประกบตัว 117 ครับ เข้าปะทะ 115 วิ่งเบียดวิ่งชนได้ดี วิ่งเร็วครับโหม่งบอล 117 ถึงรูปร่างจะสูงแค่ 186 แต่ค่าโหม่งบอลอะไรก็ถือว่าดี เวลาเราเล่นจริงๆอ่ะเราจะรู้สึกได้ว่าค่าโหม่งบอลมันก็ค่าโหม่งบอลสูงๆมันก็มีผลในการเล่นจริงๆด้วยครับ เข้าสกัด 115 ครับ เป็นตัวที่แซบบอลได้ดี เพราะว่าก่อนที่จะขยับมาเล่นเซนเตอร์มัลดินี่ก็เป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวามาก่อนเนาะมันเลยเป็นกึ่งความเร็ว เนื่องจากแผนนี้เราอ่ะใช้แบ็กมาเล่นเซนเตอร์ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็เห็นหลายทีมที่ใช้กันครับก็ถือว่ามัลดินี่ก็ตอบโจทย์ครับสำหรับกองหลังสายความเร็วเข้าปะทะได้ดี ก็ต้องมีติดทีมไว้เหมือนกันครับผมสำหรับเปาโลมัลดินี่ตัวต่อไปครับก็เป็นเมตาเกาหลีครับชาบอมกึนครับก็แนะนำให้มีติดทีมตั้งแต่มันเข้ามาแล้วล่ะสำหรับชาบอมกึน EP 26ถนัด2เท้าครับสูง 179 ครับทรงคล้ายๆกับ UCBO เลยแต่ชาจะเร็วกว่า สำหรับชาบอมกึนครับก็ครบเครื่องครับก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 17,000 เหมือนกัน skill move เริ่มต้นมาที่ 5 ดาวครับก็พลังแฝงมาเต็มเปี่ยมเลยครับก็มี Injury Free ครับปั่นโค้งได้ดี แล้วก็ยิงไกลได้ดี Speed Dribbler Playmaker ครับ Power Header แล้วก็ Technical Dribbler โคตรครบครับสำหรับชาบอมกึนทั้ง เกมรุกครบหมดเลยสำหรับพลังแฝงก็แนะนำซื้อบวก1มาตีบวก3เองนะครับเพราะว่ามันได้ skill move 5ดาวอยู่แล้วเราไม่ต้องตีเยอะก็ได้สำหรับชาบอมกึน DP 26 เพียงเท่านั้นเองครับเดี๋ยวมาดูค่าพลังเด่นๆของชาบอมกึนครับแข็งแกร่ง111ครับชนได้ทุกตัวครับด้วยรูปร่าง179แต่ก็ถือว่าชนได้ปีต้นความเร็ว118 119เกือบ120เนี่ยก็เป็นตัวที่วิ่งเร็วมากสำหรับชาบอมกึนยิงคม2เท้าด้วยถ้าใครเล่นจริงๆแล้วจะเห็นได้ชัดว่ามันยิงดีจริงแต่ว่าการเลี้ยงบอลอะไรก็กลางๆครับไม่ได้ดี perfect มากการจบสกอร์116พลังการยิง116 2เท้าแทบจะไม่เห็นความต่างของเท้าซ้ายและเท้าขวาเลยก็จะยิงได้เหมือนกันครับมงบอล113ครับก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆด้วยรูปร่างมันสูง179ครับจะวิ่งไปแย่งมงกับ180 88ที่มีค่าพลังมง120นั้นมันก็ไม่ใช่เนาะมันก็เวอร์ไปแต่ว่ามันก็จะมีบางจังหวะที่เราทำจังหวะดีๆมันก็จะหาช่องเข้าไปโหม่งให้เราได้ครับสำหรับชาบอมกึนการยิงไกล113ครับชาบอมกึนก็ยิงไกลได้ดีเพราะว่ามันสามารถยืนลงมายืนหน้าต่ำหรือมิดฟิลด์ตัวรุกได้ไปยืนปีกก็ได้นะครับสำหรับชาบอมกึนยืนตำแหน่ง110ครับเป็นตัวที่ยืนตำแหน่งไม่ได้น่าเกลียดแต่ก็ไม่ได้ดีมากแต่ว่าแลกมาด้วยมีความเร็วแล้วก็ครบเครื่องจบสกอร์ครบก็แนะนำให้มีติดทีมครับสำหรับชาบอมกึนตัวต่อไปครับก็เป็นเจ้าพ่อของ FIFA Online 4 ตั้งแต่เซิร์ฟเปิดยันตอนนี้ก็ถือว่ายังแนะนำมาอย่างต่อเนื่องครับสำหรับ UCBO Icon ครับก็ FP ตอนนี้ขึ้นมาถึง 28 แล้วนะครับสูง 175 ครับถนัด 2 เท้าครับก็คล้ายๆกับชาบอมกึนแต่ skill move กับพลังแฝงจะน้อยกว่าครับสำหรับ UCBO ตอนนี้ราคาก็ประมาณ 20,000 M ครับ skill move มาที่ 4 ดาวมี flair ครับยิงไกลได้ดี speed dribbler แล้วก็ playmaker ครับสำหรับ UCBO ก็ full ได้แต่โปรตุเกสเลยอันอื่นนี่ไม่ได้เลยก็โปรตุเกสกับเขาเรียก full อะไรอะ meta เนาะมาดูค่าพลังเด่นๆของ UCBO ครับ UCBO ยืนปีกได้นะหน้าต่ำหน้าเป้ากลางรุกได้ครับก็เรียกได้สารพัดแนวรุกครับยืนได้หมดเลยสำหรับ UCBO แข็งแกร่ง102ครับถือว่าน้อยมากเพราะว่าแลกด้วยความเร็วครับเห็นไหม speed ต้นความเร็ว119วิ่งเลี้ยงบอลกระชากหายแน่นอนเลี้ยงบอลติดเท้าครับสำหรับ UCBO ในปีไอคอนนี้เพราะภูมิบอล110ส่งสั้น105ครับจบสกอร์119พลังการยิง116ยิงคมยิงได้2เท้าสำหรับ UCBO มงบอล108ครับก็ด้วยรูปร่าง175ด้วยเราไม่เอาเป็นใหญ่ก็ไม่ใช้มงแหละแต่ว่ามันก็จะหาช่องให้เราในการเข้าทำได้ดีเหมือนกันสำหรับ UCBO แต่ว่ามันจะใช้เท้าได้ดีกว่าหัวเนาะยิงไกล116ครับมิดฟิลด์ตัวรุกยืนได้ยิงได้คม2เท้ายิงไกลได้คม2เท้าเหมือนกันยืนตำแหน่งได้ดีก็ UCBO แนะนำให้เป็นตัวที่ไม่ต้องวิ่งเบียดวิ่งชนครับวิ่งทิ้งห่างวิ่งทิ้งระยะกับกองหลังได้จะดีมากเอาไว้แทงแล้วก็กระชากครับสำหรับ UCBO แล้วก็เข้าไปจบเองครับตัวต่อไปครับก็เป็นริคาโดกาก้าครับก็เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกปีกกองหน้าได้หมดได้เหมือนกันสำหรับริคาโดกาก้า FP 27สูง186ครับก็ถือว่าเป็นตัวที่รูปร่างสูงระดับหนึ่งเลยครับสำหรับริคาโดกาก้าครับราคาก็ค่อนข้างแรงเหมือนกัน 30,000M แต่ก็น่ามีติดทีมครับก็เริ่มต้นที่ skill move มาที่ 5 ดาวครับมี finesse shot ครับ flair speed dribbler playmaker swerve shooting chip shot แล้วก็ technical dribbler ครับสำหรับกาก้าเป็นตัวที่ค่อนข้างครบเครื่องครับวิ่งเร็วด้วยกาก้าเห็นไหม speed ต้นความเร็ว120 121ครับเดี๋ยวดูค่าพลังเด่นๆของกาก้าครับก็ มีเด่นเรื่องความเร็วความคล่องตัวการเลี้ยงบอลอะไรอยู่แล้วเนาะเนื่องจากกาก้าใครทันดูก็จะเห็นว่ากาก้าเป็นนักเตะที่มีเทคนิคสูงมากเร็วคล่องบอลติดเท้าครับสำหรับกาก้าแต่ว่าจุดด้อยการ ควบคุมบอลการชนการส่งบอลส่งสั้นส่งไกลอะไรอาจจะไม่ได้ดีมากครับสำหรับกาก้าแต่ก็การเปิดบอลก็ถือว่าดีระดับหนึ่งครับสำหรับริคาโดกาก้าเมื่อก่อนปีก่อนๆเปิดบอลไม่ดีเลยแต่หลังๆมาเริ่มรู้สึกว่าเปิดบอลดีขึ้นครับสำหรับริคาโดกาก้าเหมาะสำหรับยืนปีกตัดเข้ามาปั่นหรือจะไปให้เปิดก็ไม่ได้น่าเกลียดครับสำหรับกาก้าก็เหมาะสำหรับ full team ได้หลายทีมเลยไม่ว่าจะเป็นบราซิลมิลานเรอัลมาดริดเซาเปาโลก็เซาเปาโลนี่ไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่มาดริดกับมิลานแล้วก็บราซิลนี่แหละคนเล่นเยอะครับก็แนะนำให้มีติดทีมนะสำหรับริคาโดกาก้าเก่งๆตัวนี้แนะนำจากใจเลยตัวต่อไปครับก็ขาดไม่ได้อยู่แล้วเทียรี่อองรีครับก็ OVR รวมที่ 112 EP 27 สูง 188 ครับรูปร่างผอมซ้าย 4 ขวา 5 skill move เริ่มต้นมาที่ 5 ดาวมีปั่นโค้งได้ดีครับ flair speed dribbler playmaker ครับใส่ก้อยของสนามแล้วก็ shooting chip shot ราคาก็ 55,000 ก็แรงขึ้นเรื่อยๆครับก็ราคาต่อจากนี้ไปจะสูงขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับนักเตะไอคอนที่เป็น top 10 ที่เราจัดมาต้องมีในทีมค่าพลังเด่นๆกับความเร็ว 122 speed ต้น 120 จบสกอร์ 120 เร็วคมบอกได้เลยสำหรับอองรีเร็วคมคล่องครับค่าพลังเด่นๆครับแข็งแกร่ง105นี่ชนไม่ได้เลยรูปร่างสูงใหญ่จริงแต่ว่าชนไม่ได้ครับ speed ต้นความเร็ว120 122 กระชากทีเป็นหายใครก็ได้บอกเลยซื้อบวก1มาที่บวก3เองก็ได้แต่ถ้าใครได้บวก5โคตรดีจบสกอร์120เลี้ยงบอลควบคุมบอลก็115 112ถือว่าเลี้ยงบอลติดเท้าได้ดีระดับหนึ่งส่งสั้นไม่ดีครับก็สังเกตเลยครับตัวไหนที่มันหาช่องดีวิ่งเร็วการค่าส่งสั้นอะไรจะไม่ค่อยดีอย่างเช่นฮองรีเคสโปโรนัลโดอะไรค่าส่งสั้นมันจะไม่ดีครับมันก็ต้องแลกด้วยความคมความการยิงดีเนาะมันก็จะ perfect ไปสักทุกอย่างก็ไม่ใช่ยกเว้นกุลิตกับเดบอยอะ <laughs> มงบอล102ครับมงไม่ได้เลยแต่ก็ด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่มันก็หาช่องในการเข้าทำได้ดีเหมือนกันสำหรับอองลีถึงแต่ว่าถ้าไปยืนเบียดยืนมงอะไรมันไม่ค่อย work ไม่เหมาะครับเอาไว้กระชากวิ่งไปยิงจบสกอร์ยิงเต็มข้อยิงชิปยิงอะไรครับสำหรับอองลีมันสไตล์กระชากเป็นหายอยู่แล้วเนาะตัวต่อไปครับก็เป็นอังเดรเชฟเชนโกแต่มาที่ 112 ครับสำหรับกองหน้าเนาะเชฟเชนโกนี่ผมแนะนำให้ยืนหน้าเป้ากับหน้าต่างของตำแหน่งครับ AP 27 สูง 183 ครับถนัด 2 เท้าครับสำหรับเชฟเชนโกปีนี้ skill move มาที่ 4 ดาวก็มีปั่นโค้งได้ดีครับยิงไกลได้ดี speed dribbler power header ปีนี้ถือว่าพลังแฝงค่อนข้างครบครับสำหรับอังเดรเชฟเชนโกราคาอยู่ประมาณ 57,000 ก็ full ได้ทั้งเชลซีมิลานครับสำหรับอังเดรเชฟเชนโกก็เป็นตัวที่วิ่งเร็วยิงคมก็หลังๆมาก็โหม่งบอลได้ดีเหมือนกันสำหรับอังเดรเชฟเชนโกมาดูค่าพลังเด่นๆครับแข็งแกร่ง107ก็ถือว่าน้อยนะแต่ก็พอชนได้ถูๆไทยไป speed ต้นความเร็ว117 18ที่วิ่งทีนี่ก็เป็นหายอ่ะมันเพราะว่ามันมี speed dribbler อะไรเข้ามาช่วยด้วยสำหรับเชฟเชนโกเลี้ยงบอล110ถือว่ากลางๆครับจบสกอร์พลังการยิง119 112จบได้2เท้าแน่นอนสำหรับอังเดรเชฟเชนโกจบได้ทั้งเท้าและหัวครับคมเหมือนกันมงบอลก็ดีครับ111ถือว่าก็มงดีระดับหนึ่งครับแต่ว่าด้วยรูปร่างที่มันไม่สูงมันอาจจะไม่ได้ไปแย่งมงกับพวกกองหลัง190อันใดก็ มันจะดูเวอร์ไปเนาะแต่ก็หาจังหวะดีๆให้มันเข้าไปอยู่บริเวณกรอบเขตโทษเปิดเข้าไปได้โมงเหมือนกันครับสำหรับอังเดรเชฟเชนโกยิงไกล112ครับยืนตำแหน่ง116เป็นตัวที่หาช่องดีวิ่งเร็วครบอยู่แล้วครับเครื่องเรื่องการยิงครับสำหรับอังเดรเชฟเชนโกตัวต่อไปครับที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องเป็นรุดกุลิตครับรุดกุลิตเป็นตัวที่โคตรเก่งบอกเลยสำหรับในเกมฟุตบอลไม่ตั้งแต่ฟีฟ่า3แล้วสำหรับรุดกุลิตนี่ต้องมีติดทีมครับก็ OVR รวมมาที่113นะ AP 29สูง191ถนัด2เท้าคือ move เริ่มต้นที่4ดาวมีชอบเล่นลูกทักษะครับยิงไกลได้ดี Speed Dribbler Playmaker Power Header Shooting Chip Shot แล้วก็ Technical Dribbler ครับราคาก็ถือว่าแรงครับ150,000ตีกลมๆเลยสำหรับกุลิต full ได้ทั้งฮอลแลนด์เชลซีมิลานครับรุดกุลิตสำหรับกุลิตนี่ก็ ไม่ต้องบรรยายอะไรเยอะนะยืนได้ทุกตำแหน่งครับตั้งแต่กองหลังยันกองหน้าถ้าเป็นฟีฟ่า3มายืนประตูก็ยังได้เลย <laughs> สำหรับรุดกุลิตเดี๋ยวมาดูค่าพลังรวมเด่นๆครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ยืนเป็นมิดฟิลด์มากกว่าสำหรับกุลิตหรือหน้าต่ำก็ได้ว่ายืนหน้าเป้าก็เก่งครับสำหรับกุลิตนะมันค่อนข้างครบเครื่องครับก็ speed ต้นความเร็วเห็นไหม113 115ก็ถือว่ามีระดับหนึ่งเลยด้วยรูปร่างที่191คล่องตัว112เลี้ยงบอล115ครับควบคุมบอล113ส่งสั้น113จบสกอร์110ครับส่งไกล110เห็นไหมยิงไกล119ยืนตำแหน่ง113อ่านเกม115ปฏิกิริยา111กุลิตไม่ได้เห็นไหมสังเกตดูมันจะไม่ได้เด่นไปทางใดทางหนึ่งครับสำหรับรุดกุลิตมันจะถัวเฉลี่ยในเก่งในทุกตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นการส่งบอลการจ่ายบอลเลี้ยงบอลการจบสกอร์ยิงไกลมันก็ไม่ได้เวอร์ไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่เป็น115หรือว่าแต่120มันก็จะเฉลี่ยอยู่กลางๆครับ115 117 100อะไรที่อยู่เฉลี่ยประมาณ113ถึง116อยู่ประมาณนี้ครับมันก็จะเด่นไปทุกด้านถัวเฉลี่ยมากกว่าสำหรับรุดกุลิตเพราะว่ามันสามารถยืนได้สารพัดตำแหน่งครับไม่ว่าตั้งแต่ CDM ยันไปถึงหน้าเป้าได้หมดครับก็เป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งสำหรับรุดกุลิตใครมีงบผมแนะนำให้มีติดทีมไว้ถ้า FP พอลงเป็นตัวหลักได้ก็จะยิ่งดีครับสำหรับรุดกุลิตตัวสุดท้ายไม่แนะนำก็ไม่ได้ครับเป็นตัวที่ราคาแรงที่สุดของไอคอนเลยก็ว่าได้ครับก็เป็น R9 เนาะโรนัลโดไอคอนสำหรับโรนัลโดไอคอนครับ IP 28สูง183ถนัด2เท้าครับราคาอยู่ที่ประมาณ 250,000 แพงกว่ากุลิต100,000ครับ skill move มาที่5ดาวครับเป็นตัวที่เก่งครบเครื่องครับสำหรับ R9 คมก็มี Finesse Shot Flair Speed Dribbler Shooting Chip Shot แล้วก็ Technical Dribbler ครับสำหรับ R9 ก็ full ได้ทั้งบราซิล มิลาน อินเตอร์ เรอัลมาดริดค่าพลังเด่นๆของ R9 ครับแข็งแกร่ง108 ถือว่าน้อยแต่ก็ชนได้ด้วยคำว่าไอคอน speed ต้นความเร็ว 120 121 เลี้ยงบอล 121 ครับ จบสกอร์ 121 มันจะมีอะไรจะเด่นไปกว่าค่านี้อีกแล้ว วิ่งเร็วเลี้ยงบอลดียิงคมครับสำหรับ R9 ก็แนะนำซื้อบวก1มาควบคุมบอล 113 ส่งสั้น 105 เห็นไหมพลังการยิง 111 น้อยมากมงบอล 106 นี่โอ้โหตัดทิ้งไปได้เลยค่ะมงบอลสำหรับ R9 ยิงไกล 111 ครับ volley 112 ยืนตำแหน่ง 118 ครับปฏิกิริยา 115 เลี้ยงบอลคล่องตัว 120 สมดุล 122 ดูดิ R9 ควบคุมอารมณ์ 122 โคตรดีสำหรับ R9 บอกได้เลยก็สำหรับมันก็ครบเครื่องเรื่องกองหน้าอยู่แล้วสำหรับ R9 เนาะวิ่งเร็วหาช่วงดียิงคม ยิงไกลชิปได้ก็เป็นตัวที่เก่งครับสำหรับ R9 ตั้งแต่ฟีฟ่า3เข้ามาแล้วช่วงที่มันเป็นปลายปลายภาค แต่ก็เข้ามาปีนี้มันก็ปีอื่นๆมันก็เก่งนะ แต่ว่าปีนี้มันเด่นมากเลยครับสำหรับ R9 ก็ใครมีงบหรือยังไม่เคยเล่นผมแนะนำให้มีมาลองเล่นก่อน ไม่ว่าเป็นปีไหนก็ช่าง R9 มันเก่งทุกปีครับแต่แนะนำปีไอคอนเก่งที่สุดครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ R9 ไม่รู้จะบรรยายยังไงมันเก่งทุกด้านเร็วคล่องเร็วเร็วคล่องคมจบสกอร์ดีโอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 10 ไอคอนน่าใช้งานที่ต้องมีติดทีมครับที่ผมเอามาแนะนำกันครับเพื่อนๆมีตัวไหนที่แนะนำเสริมเพิ่มเติมกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้แล้วก็อธิบายคุณสมบัติแต่ละตัวเสริมผมได้นะครับหรือว่าผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยก็ใครมีอะไรเสริมก็คอมเมนต์บอกได้หรืออยากให้ทำแนะนำอะไรต่อไปก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าเห็นว่าคลิปแนวนี้มีประโยชน์อย่าลืมไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าไปละสวัสดีครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo.